สืบเนื่องจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ Southampton ไป 9-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2021 ที่ผ่านมา จนกลายเป็นสถิติชนะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเทียบเท่า 2 เกมที่เคยเกิดขึ้นในตัวเลขชุดเดียวกัน มันผ่านพาหัวสมองของพวกเรากลับไปนึกถึงเกมที่ยิงกันอย่างถล่มทลายในอดีต วันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปย้อนดู 8 เกมยิงโหดเหมือนโกรธกันในอดีต เกมไหนจะยิงจนต้องร้องขอชีวิตกันบ้าง เชิญชมเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับมาที่คู่แรกเชลซีชนะแอสตันวิลล่า 8-0 ปี 2012 พอแลมเบิร์ตบอสใหญ่สิงห์พยองต้องประสบพบเจอกับความพ่ายแพ้ที่หนักข้อที่สุดในชีวิตช่วงเดือนธันวาคมปี 2012 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และมันจะแย่กว่านั้นถ้าแบรดกูซานไม่สามารถเซฟจุดโทษของเจ้าหนูลูคัสเปียร์ซอนได้ หลังจากที่วิลล่าบุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อนมันสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะเป็นอย่างมากนะครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องมาแตกสลายอย่างรวดเร็วเมื่อเฟอร์นันโดตอเรสเปิดแผลแรกตั้งแต่เริ่มเกมไปเพียงแค่ 3 นาที จากนั้นก็เป็นช่วงเวลาแห่งการยิงสลุดโดย 7 นักเตะ เริ่มจากตอเรส ดาวิดลุยส์ อิวานโนวิช แลมพาร์ด รามิเรส 2 ประตู ออสการ์ และเอดันอาซา และเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มีผู้เล่นมากถึง 7 คนที่สามารถทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีกเกมเดียว และนี่ยังเป็นชัยชนะที่ท่วมท้นที่สุดของชีวิตของราฟาเบนิเตส หลังเคยทำได้สมัยคุมลิเวอร์พูลขยกดาร์บี้ 6-0 เมื่อปี 2007 คู่ที่ 2 นิวคาสเซิลถล่มเชฟฟิลด์เวนเดย์ 8-0 ปี 1999 รุดกุลลิตลาออกหลังจากพานิวคาสเซิลแพ้ 4 จาก 5 เกมแรกในฤดูกาล 1999-2000 ซึ่งเป็นการปูทางให้บ๊อบบี้ร็อบสันมาถึงไทยไซด์ในเดือนกันยายน 1999 แม็กพายแพ้อีก 2 เกมก่อนหน้าเกมนี้ก็จริงอยู่นะครับ แต่แมตช์ถล่มโหดใส่เชฟเวนเหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามของเซอร์บ๊อบบี้พอหลังจากนั้นสาริกาดงก็เริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ 5 ประตูจากฮอตช็อตอลันเชลเลอร์บวกกับความพยายามของอารอนฮิล คีรอนไดเออร์และแกรี่สปีดช่วยทีมได้เริ่มต้นฤดูกาลอย่างจริงจังสักที โดยในซีซั่นดังกล่าวบูบ๊อบก็พาทีมจบอันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีก คู่ที่ 3 เชลซีชนะวีแกน 8-0 ปี 2010 เกมนับปิดฤดูกาลของเชลซีเพียงแค่ชนะพวกเขาก็จะพังงาดคว้าแชมป์ลีกในทันทีนะครับ โดยไม่ต้องไปสนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะต้องเจอกับสโต๊กในเกมสุดท้าย และผู้โชคร้ายที่มาเจอกับสิงห์บลูในเวลานั้นก็คือวีแกนแอตเลติก เชลซีดาหน้ากระหน่ำไม่ยั้งใส่ลูกทีมของโรเบโตมาร์ติเนสจัดหนักจัดเต็ม 8-0 นะครับได้ประตูจากแฮตทริกของดิดิเย่ดร็อกบา 2 เม็ดจากนิโคล่าอเนลกาตามมาด้วยแอชลีย์โคล ซาโลมอนกาลู และแฟรงค์แลมพาร์ดคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 4 มาครองได้สำเร็จ ถึงแม้ปีศาจแดงจะถล่มสโต๊ก 4-0 แต่นั่นก็ไม่เพียงพออยู่ดี เชลซีกลายเป็นทีมที่ยิงในลีกเยอะที่สุดในเวลานั้นด้วยจำนวน 103 ประตู ถึงแม้ภายหลังแมนซิตี้จะมาทำลายสถิติด้วยการยิง 106 ประตู ขณะที่วีแกนถึงแม้จะไม่ตกชั้น แต่กลายเป็นทีมที่มีลูกได้เสียแย่ที่สุดในลีกด้วยการติดลบถึง 42 ประตู คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มวัตฟอร์ด 8-0 ปี 2019 หนึ่งใน 4 เกมที่เคยเกิดสกอร์นี้ขึ้นในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับเพียงแต่คราวนี้เป็นทัพเรือใบสีฟ้าที่ชนะคนอื่นด้วยสกอร์มโหฬารหลังเคยแพ้มิดเดิลสเบรอมา 1-8 เมื่อปี 2008 ประตูแรกมาเร็วมาตั้งแต่ 52 วินาทีแรกนะครับจากดาวิดซินบาและใช้เวลาทั้ง 48 นาทีรัวหมัดใส่แตนอาละวาดไม่ยั้งด้วยการนำไปถึง 5-0 จากกุนอาเกโร ริยาดมาเรส แบร์นาโดซิลวา และนิโคลัสโอตาเมนดี จากนั้นความเมตตาก็ยังมีอยู่บ้างนะครับเมื่อลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาผ่อนเกมลงไปในครึ่งแรกแต่เหมือนเครื่องกลับมาร้อนอีกครั้งนะครับเมื่อเริ่มครึ่งหลังไปเพียงแค่ 3 นาทีแบร์นาโดซินวาก็มาบวกประตูที่ 2 ให้กับตัวเองก่อนที่ครบ 1 ชั่วโมงสตาร์โปรตุเกสจะทำแฮตทริกได้สำเร็จและปิดท้ายด้วยเควินเดอบรอยจบงานไปที่ 8-0 คู่ต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะวีแกนแอธเลติก 9-1 ปี 2009 สเปอร์จบอันดับ 4 ในฤดูกาล 2009-2010 ซึ่งหมายความว่าพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟของถ้วยใหญ่ยุโรปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1962 โดยผลการแข่งขันกับวีแกนช่วงต้นฤดูกาลมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักกับความสำเร็จนี้นะครับ แต่มันก็เป็นโมเมนต์แห่งความทรงจำของสโมสร ทัพไก่เดือยทองจบครึ่งแรกด้วยการนำวีแกน 1-0 มันก็ดูเหมือนเป็นเกมธรรมดาของสเปอร์นะครับ แต่เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังได้เพียงแค่ 6 นาทีเจอร์เมนเดโฟใช้เวลา 7 นาทีทำแฮตทริกให้กับตัวเองได้สำเร็จก่อนที่จะมาบวกประตูให้กับตัวเองอีก 2 ประตูรวมและกดคนเดียวไปถึง 5 เม็ดตามมาด้วยอีก 3 ลูกจากอารอนเรนนอน ดาวิดเบลลี่ และนิโก้คันชา แต่วีแกนก็คงไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับอิปวิชทาวจึงได้ประตูปลอบใจมา 1 ลูกจากพอลชาเนอร์ จบเกมสเปอร์จิกวีแกนยับ 9-1 คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอิปสวิชทาวน์ 9-0 ปี 1995 คนส่วนใหญ่มักจะลืมไปแล้วนะครับว่าช่วงต้นฤดูกาลนั้นแมนยูแพ้ให้กับวีแกนด้วยสกอร์ 2-3 ซึ่งนั่นถือเป็นชัยชนะ 1 จาก 7 ครั้งของทีมตลอดฤดูกาลนั้น และการแก้แค้นคืนของปีศาจแดงมันก็สร้างสถิติอันคงกระพันมากกว่า 24 ปี แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยความเดือดดาลจากการแพ้นัดก่อน โดยการไล่ถล่มเละเทะจากแอนดี้โค 5 ประตู มาร์คฮิว 2 ประตู ต่อด้วยรอยคีนและพอลอินส์อีกคนละเม็ด เป็นชัยชนะที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเวลานั้น แต่กลายเป็นปีที่แฟนผีไม่อยากจดจำเพราะพวกเขาพ่ายแชมป์ให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สไปอย่างน่าเสียดาย คู่ต่อมา Southampton แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ 0-9 ปี 2019 ทัพนักบุญเริ่มต้นฤดูกาล 2019-2020 ได้อย่างกระท่อนกระแท่นนะครับ โดยการชนะเพียง 2 นัดหลังสุดจาก 9 เกมแรกในพรีเมียร์ลีก ขณะที่เลสเตอร์กำลังอยู่ในช่วงรำลึกถึงการจากไปของอดีตประธานสุดที่รักอย่างคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ที่ครบรอบ 1 ปีเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปี 2018 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเหมือนมีพลังงานบางอย่างทำให้เหล่าแข้งจิ้งจอกสยาม มีฟอร์มการเล่นที่ไร้ที่ติในเกมที่เซนต์แมรี่เมื่อออกนำไปก่อน 1-0 จากเบนชิลเวลกระทั่งการเสียใบแดงของไรอันเบอร์ทรานในช่วง 12 นาทีแรกจะนำมาซึ่งการทารุณกรรมด้วยการยิงประตูมากมายแฮตทริกจากชาย 2 คนอย่างเจมี่วาร์ดี้และอโยเซเปเลสตามมาด้วยยูริตีเลมองและเจมส์แมดิสันปิดจ็อบด้วยสกอร์ 9-0 ถึงแม้มันจะไม่ทำลายสถิติ แต่มันก็เป็นเกมที่เหวี่ยงโมเมนตัมหลาย ๆ อย่างทั้งปลุกให้เลสเตอร์กลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกครั้ง และดึงสติให้รับฮาเซนฮูเทิลพร้อมลูกทีมกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง คู่สุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ Southampton 9-0 ปี 2021 สดๆ ร้อนๆ อย่างกับขนมปังที่เพิ่งออกจากเตานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเสียหน้าในบ้านตัวเองให้กับบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ที่บุกมาหยามด้วยการชนะถึงถิ่น แถมเหล่าแข้งปีศาจแดงก็ยังทำหมูหกที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยการเสมออาร์เซนอลไป 0-0 คราวนี้พวกเขาต้องกลับมาเปิดบ้านอันเป็นที่รักที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเลย พบกับทีมที่เจอโรคเดี้ยงเข้ามามากมายอย่าง Southampton เกมเริ่มมาเพียงแค่ 2 นาทีนะครับอเล็กซ์ยานเควิชกองกลางดาวรุ่งชาวสวิตนึกคึ้มอะไรอยู่ไม่รู้นะครับวิ่งเข้าไปยันใส่หน้าขาสกอตแม็กโทมิเนเข้าเต็มรักโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม มันเหมือนเป็นการ flashback ไปเมื่อ 2 ปีก่อนที่ทัพนักบุญโดนใบแดงตั้งแต่ไก่โฮ จากนั้นแมนยูที่ตัวผู้เล่นเหนือกว่าก็ใช้เวลาอยู่ 10 กว่านาทีนะครับขึงอยู่หน้ากรอบเขตโทษของผู้มาเยือน จนกระทั่งขึ้นนำจากอารอนวันบิสกาแมนยูเริ่มรู้จุดอ่อนของ Southampton แล้วนะครับและบุกอย่างเต็มที่ใส่หลังที่อ่อนยวบ ยิงเพิ่มอีก 3 เม็ดในครึ่งแรกจากแรดฟอร์ด own goal ของเบนนาเรกลูกโขกของคาวานี่หมดครึ่งแรกนำอยู่ 4-0 ครึ่งหลังเหมือนฮาเซนทูเทิลจะปรับให้ลูกทีมเล่นได้อย่างรัดกุมขึ้น จนเกือบได้ประตูตีไข่แตกจากเชอาดัมที่ถูกดึงกลับเนื่องจากล้ำหน้าทำเอาแข้งเซาสติหลุดลอยไป กระทั่งมาโดนสำรองอย่างมาซิยายิงเข้าไปอีกตามมาด้วยสกอตแม็กโทมิเนในนาที 71 และจุดโทษที่น่ากังขาของบรูโน่ แฟร์นันเดสจากการล้มลงในเขตโทษของมาร์เซียลที่ดูยังไงยังไงก็ไม่น่ารุนแรงถึงขั้นฟาวล์ด้วยซ้ำแต่ไมค์ดีนดันเลือกที่จะให้เจ้าบ้านได้เปรียบทั้งสองอย่างทั้งจุดโทษและมอบใบแดงให้กับยันแบดเดเรกซึ่งบรูโน่ก็สังหารไม่พลาดเข้าไปในสถานการณ์เวลานั้นทีมเยือนหมดอาลัยตายอยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมแมนยูยังมายิงเพิ่มอีก2เม็ดจากน้องหมากและดานิเอลเจมส์จบ 90 นาทีไมค์ดีนรีบเป่าจบทันทีนะครับส่งผลให้สกอร์ 9-0 ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นเกมที่ 3 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax